คนนี้เขาจ้องแล้วนะคนนี้นะ อยู่กับสายลมอยู่กับแสงดาวอยู่กับความเหงาใจ อยู่กับพื้นดินอยู่กับพื้นทรายปล่อยให้ใจว่างเปล่า ทบทวนทุกสิ่งทบทวนทุกอย่าง ความหลังที่มันเป็นของเรา เพิ่งเคยรู้สึกเพิ่งเคยรู้จัก กับรักที่ต้องมาปวดร้าว อยากจะหายตัวอยากจะหายไปไม่ให้ใครเห็นหน้า หลบจากผู้คนหลบจากสายตาให้เวลาหัวใจ อ่ะจะพอ อ่ะเพลง ของใครคะ ปามี่เหรอฮะ ปามี่เหรอฮะ
คนไหนคนไหน
อ๋อถูกถูกถูก ถูกนะอ่ะออกมารับ ออกมารับโซจูเลยนะฮะ อ่ะมาแล้ว เก็บรูปภาพกันนะคะเก็บรูปภาพก่อน อ่ะเรามาต่อเล่น ทาย พูดถ้าหนูพูดเสื้ออะไรนะแล้วคนไหนใช่นะคนนั้นออกมาเลยนะต้องปิดตาก่อน เอาปิดตาก่อนนะเดี๋ยวจะพูดนะคะว่าเสื้อสีอะไรแล้วคนไหนที่ใช่ก็ออกมาเลยนะคะ ใครที่ถ้าเสื้อซ้ำกันก็เดินใครมาถึงตรงนี้ก่อนนะคะก็ รับไปเลยนะคะโซจูนะเดี๋ยวปิดตาก่อนแล้วก็จะบอกนะว่าเอาเสื้อสีอะไรนะคะ เอาเสื้อสี สีม่วงเผือกนะ ม่วงเผือก มีใครมีไหม ม่วงเผือกนะคะ สีม่วงเผือกอ่ะคือแบบเป็นแบบสีเผือกอ่ะ ม่วงเผือกนะมีใครมีไหมอ่ะ มีใครใส่วันนี้มาไหมอ่ะ ไม่มีนะฮะ ไม่มี อ่ะเปลี่ยน เอา อ่ะคุณก็พูดเลย ไม่มีใครมีเลยอ่ะเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ เอาสี สีเหลืองอ่อนค่ะ เงียบ เอาสีเหลืองอ่อนนะคะ สีเหลืองอ่อน <laughs> ไม่ใช่ สีเหลืองอ่อนนะฮะ เอ้าไม่มีใครใส่เลยนะฮะ มีแต่เหลืองเลยนะ <laughs> ฮะ
เหลืองแก่ก็ได้ เหลืองแก่ก็ได้ เหลืองแก่ก็ได้
เหลืองแก่แล้วนะ เอาเหลืองแก่ก็ได้นะฮะ สีเหลืองแก่ก็ได้นะฮะ มีไหมอ่ะ สีเหลืองแก่
นี่มาแล้ว
พี่คนนั้นเหรอฮะออกมารับเลยค่ะ คนนี้นะคะเขาอยากพูดค่ะเห็นพูดเยอะนะ อะไรคะ อ๋อนี่เขาบอกว่าไม่ใช่เหลืองแก่แต่นี่แก่แล้ว <laughs> อ๋อ ได้นับตัวจูค่ะ เนี่ยคุณลุงนะโชคดีแล้วนะคุณลุงไม่ได้แก่นะคะคุณลุงแค่เสื้อสีเหลืองแก่เท่านั้นเองนะ เหลืออีก1ขวดเพียงเท่านั้นนะ เล่นอะไรที่มันแบบง่ายๆอ่ะ พูด เขาพูดอยู่นั่นแหละค่ะว่าจะเอาเกมอะไรแล้วเขาก็ไม่ยอมพูดนะ อ๋อโอเคเอาเป็นเดี๋ยวจะบอกชื่อศิลปินนะแล้วก็ให้ออกมาบอกนะว่าศิลปินคนนี้ร้องเพลงอะไรนะ เพลงเดียวนะ ใครออกมาก่อนคนนั้นได้นะฮะทีละคนนะ เอิร์ธ พูด เอาเป็นเพลงSeason 5 นะ ไม่ใช่ คนร้องวง Season 5 นะมีเพลงอะไรนะฮะออกมาเลยนะ วง Season 5 นะ ส่ง Season 5 นะคะ เพลงอะไรออกมาเลยนะ Season 5 Season 5 ออกแล้วก็มาบอกนะว่า Season 5 มีเพลงอะไรนะหนึ่งเพลงนะ เพลงอะไรก็ได้นะคะ ไม่มีใครอยากได้โซจูเหรอคะ เดี๋ยวเอาเองนะ <laughs> ไม่มีใครออกมาบอกเลย
มาแล้วมาแล้วสวยด้วย
มาแล้ว
สวยด้วย สวยด้วย
พูดไม่คิดนะ ถูกต้องค่ะ พูดไม่คิดนะ จากซีซั่น5นะ นึกว่านางแบบเดินออกมานะคะ
เว้ย
อ่ะ หมดรางวัล